เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่ กรุณาปราณี ต่อประชาชนอดทน ต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหว ต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผลมุ่งบำเพ็ญตน ให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชนดำรงตน ในยุติธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต
สถานีตำรวจภูธรคลองลึก อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ได้สร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ในที่ดินของการทางรถไฟและที่ราชพัสดุ แต่เดิมอาคารที่ทำการของสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ได้ใช้เป็นสถานที่ทำการร่วมกันสามหน่วยงาน คือ สถานีตำรวจภูธรคลองลึก ตรวจคนเข้าเมือง และด่านศุลกากร ต่อมาหน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองและด่านศุลกากร ได้ย้ายออกไปปฏิบัติหน้าที่ในที่ทำการของตนเอง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ อดีตนายกรัฐมนตรี เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมพื้นที่ชายแดน พิจารณาเห็นว่าตัวอาคารที่ทำการของสถานีตั้งอยู่ห่างจากชายแดนไทยกัมพูชาประมาณ ห้าร้อย เมตร และอยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรม อีกทั้งยังหันหน้าไปทางประเทศกัมพูชา ประกอบกับไม่ประสงค์ที่จะซ่อมแซม จึงมีนโยบายให้จัดสร้างอาคารที่ทำการขึ้นใหม่ ซึ่งใช้เป็นที่ทำการสถานีตำรวจภูธรคลองลึก โดยหันหน้าเข้ามาทางประเทศไทย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้จัดสรรงบประมาณสร้างอาคารที่ทำการหลังใหม่ ได้ดำเนินการก่อสร้างในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ แล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งใช้เป็นที่ทำการสถานีตำรวจภูธรคลองลึกในปัจจุบัน โดยหันหน้าออกไปทางประเทศกัมพูชา เขตการติดต่อ ทิศเหนือ ติดต่อกับสถานีตำรวจภูธรโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว ทิศใต้ ติดต่อกับสถานีตำรวจภูธรคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ทิศตะวันออก ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ทิศตะวันตก ติดต่อกับสถานีตำรวจภูธรอรัญประเทศ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ปัจจุบันรับผิดชอบพื้นที่ปกครอง สาม ตำบล คือ ตำบลท่าข้าม ตำบลป่าไร่ และตำบลอรัญประเทศ บางส่วนซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานี เขตพื้นที่รับผิดชอบมีทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางกิโลเมตร หนึ่ง ตำบลป่าไร่ หนึ่งร้อยสี่จุดสองห้าเก้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง ไร่ พื้นที่บางแห่งเป็นป่าทึบ บางแห่งเป็นป่าโปร่ง พื้นที่ส่วนใหญ่ใช้ทำการเกษตร ประมาณ สองในสามส่วนของพื้นที่ และมีแนวเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา ยาวประมาณ สิบห้า กิโลเมตร สอง ตำบลท่าข้าม ห้าสิบ ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ไร่ มีแนวลำห้วยพรมโหด เป็นแนวแบ่งเขตแดนติดต่อกับประเทศกัมพูชา ยาวประมาณ สิบแปด กิโลเมตร สาม ตำบลอรัญญประเทศ หก ตารางกิโลเมตร ข้อมูลประชากรในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรคลองลึก ประชากรทั้งหมดประมาณ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบแปด คน โดยแบ่งเป็น ตำบลป่าไร่มีประชากรประมาณ หกพันสี่สิบเก้า คน ตำบลท่าข้ามมีประชากรประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม คน ตำบลอรัญญประเทศบางส่วนมีประชากรประมาณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก คน ประชากรแฝงประมาณ สามหมื่นสี่พัน คน ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสถานีตำรวจภูธรคลองลึก มีตลาดสำคัญอยู่ เจ็ด แห่งประกอบด้วย ตลาดสตาร์พลาซ่า ตลาดโรงเกลือ ตลาดโกลเด้นเกต ตลาดเดชไทย ตลาดเบญจวรรณ ตลาดรัตนธรรม และตลาดอินโดจีน การบริการบนสถานี เน้นการบริการเบ็ดเสร็จ ณ จุดเดียว ตามโครงการสถานีตำรวจเพื่อประชาชน ตำรวจบนสถานีตำรวจทุกนายมีหน้าที่ให้การต้อนรับ อำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาขอรับบริการ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ในการบริการ ภายในห้องบริการประชาชน มีน้ำดื่ม กาแฟ หนังสือ แผ่นพับแจกฟรี ที่นั่งพัก คอมพิวเตอร์สำหรับบริการประชาชน มีพนักงานสอบสวนเวรคอยรับแจ้งความร้องทุกข์ ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือแนะนำประชาชน แบบบูรณาการ ทั้งเวรสืบสวนประจำวัน เสียนเปรียบเทียบปรับ ทั้งยังมีทนายความอาสาประจำสถานี ในการให้คำปรึกษา แนะนำข้อกฎหมายแก่ประชาชน มีห้องน้ำสำหรับประชาชน และผู้พิการ การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานสอบสวน ในการให้บริการประชาชนเป็นไปด้วยความรวดเร็ว ใช้นิติวิทยาศาสตร์ในการสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐาน เมื่อมีคดีสำคัญ หรือคดีที่มีความซับซ้อน หรือต้องสอบปากคำบุคคลจำนวนมาก งานธุรการคดี มีหน้าที่การเก็บรักษาและจำหน่ายของกลางในคดี การติดต่อหน่วยงานต่างๆ เกี่ยวกับการพิสูจน์หลักฐาน พิมพ์ลายนิ้วมือผู้ต้องหา และตรวจสอบทะเบียนประวัติ การติดต่อกับศาลและอัยการ คุมผู้ต้องหาไปศาล งานสืบสวน การสืบสวนหาข่าวจับกุม คดีที่เกิดขึ้นต่างๆ ทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุ อีกทั้งรวบรวมข้อมูล สถิตข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับบุคคล สถานที่ และพฤติกรรมของคนร้าย ในการกระทำความผิด แผนประทุษกรรมของคนร้าย งานป้องกันปราบปราม ปราบปรามจับกุมผู้กระทำความผิดกฎหมายทุกชนิด ดูแลทุกสุขของประชาชน รักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ตรวจตราดูแลสถานที่ราชการสำคัญ ธนาคาร ร้านทอง ร้านสะดวกซื้อ ที่เป็นจุดล่อแหลม ได้มีการจัดชุดชุดปฏิบัติการดังต่อไปนี้ ชุดปฏิบัติการสายตรวจรถยนต์ กำลังประกอบด้วย รองสวป ทำหน้าที่ สองศูนย์ เป็นหัวหน้าผลัด มีกำลังประมาณ สาม นาย ชุดปฏิบัติการสายตรวจรถจักรยานยนต์ กำลังประมาณ สอง นาย ชุดปฏิบัติการสายตรวจ เดินเท้าดูแลตลาดโรงเกลือ กำลังประมาณ สอง นาย ชุดสายตรวจตู้บริการประชาชน สาม แห่ง ตู้บริการประชาชนท่าข้าม รับผิดชอบ สิบเอ็ด หมู่บ้าน ตู้บริการประชาชนป่าไร่ รับผิดชอบ เก้า หมู่บ้าน ตู้บริการประชาชนตลาดเทศบาล สาม รับผิดชอบตลาดโรงเกลือ ชุดสายตรวจพิเศษ มีหน้าที่ในการร่วมปฏิบัติในการป้องกันปราบปรามการกระทำความผิดตามแนวเขตชายแดน โดยเฉพาะความพยายามในการก่อเหตุลักทรัพย์รถยนต์และรถจักรยานยนต์ ซึ่งเป็นสินค้าที่ต้องการของกลุ่มกัมพูชา และมักลักลอบเข้ามาก่อเหตุในพื้นที่ ชุดปฏิบัติการสายตรวจพิเศษดังกล่าว ได้เข้าประสานกับชุมชนท้องที่ในการเฝ้าระวังป้องกัน รวมถึงปราบปราม ซึ่งสามารถดำเนินการอย่างได้ผล เหตุลักทรัพย์รถในพื้นที่อันเกิดจากกลุ่มแก๊งลดน้อยลง งานจราจร มุ่งเน้นในการป้องกันและการลดอุบัติเหตุทางท้องถนน อำนวยความสะดวกและรวดเร็วแก่ประชาชน ทั้งในการให้บริการความปลอดภัยเกี่ยวกับการจราจร และการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับการจราจร โดยถือปฏิบัติใช้กิริยามารยาทที่สุภาพและยุติธรรม การอำนวยความสะดวกการจราจรในการจัดระเบียบรถบรรทุกสินค้าในชั่วโมงเร่งด่วน ที่รถบรรทุกสินค้าจะเดินทางผ่านจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกไปยังประเทศกัมพูชา โดยใช้เส้นทางสายบายพาส สก สองศูนย์แปดเก้า เป็นหลัก โดยจัดให้มีการต่อแถวตามคิว การตรวจเอกสารผ่านแดน ซึ่งจะมีการประสานกับชิปปิ้งผ่านโปรแกรมออนไลน์ และเมื่อรถมาถึงสี่แยกจามจุรี ถนนสุวรรณศร จะเลี้ยวขวาเพื่อผ่านด่านศุลกากร จะทยอยให้ผ่านเข้าไปครั้งละ สาม คัน เพื่อลดความแออัดของการจราจรบริเวณหน้าด่านพรมแดน ทำการเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการจราจร เช่น ข้อมูลสถิติการเกิดอุบัติเหตุ ระบบข้อมูลใบสั่ง พี ที เอ็ม ข้อมูลรถโดยสารสาธารณะ รถจักรยานยนต์สาธารณะ เป็นต้น และเป็นฝ่ายประสานงานการปฏิบัติกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง